5, 4, 3, 2, 1.
มองแล้วก็สบตา อยากจะบอกน้องว่าอยากยิ้มสาวชากับน้องทุกคืน
เป็นคนไม่กินกลับครับ
เอานี่
อืด
ไม่กินกาบแล้วนอนที่ไหนอ่ะ
<laughs>
น่าเริ่มเหลือเหรอม่วงหมดแล้วอ่ะ แล้วเมื่อไหร่ไปอ่ะ ไอ้ยินรถแล้วเมื่อไหร่
ไอ้นาย นู่นไปเก็บตังค์ที่นู่น เก็บตังค์ให้ ไม่เป็นหรอกหรอ
จับมาเลยติดของแค่หน้าที่เหลือติ๊ก
ใส่แผ่นไว้ ต้องไปเอาที่บ้าน
หอมที่เลยไม่เจอนาน
แล้ว
หอมที่เลย
ไม่ต้องไอ้เนี่ย กูรับผู้หญิง
งั้นหอมให้อาแล้วเปลี่ยนหอมให้
งั้นตั้งกันได้แม่
หอมเนี่ย
เป็นประจำลูกมัธยม ประกวดที่ช้าสวรรค์ เก็บตัวด้วยกันนานจนคุ้นใจ ยิ้มที่เธอเติมให้ ดวงให้มีรักเป็นตัวผสม อย่างเรียนเธอ
<laughs> ครับผม ใส่มา
เนี่ยนี้ไม่มีเงินแจกเลย เอาไว้ช้อนผู้โดยสาร
เฮ้ยจะแรงนี่หว่า
พี่เข้าไม่แรงเหมือนกัน
เนี่ยพี่แอดเอา
ส่ง
สวัสดีครับ ผมเด็กกุ้งนะครับ วันนี้จะมา อธิบายต่างๆวันนี้ เกิดปัญหาขึ้นแล้ว ตอนขณะนี้เวลาเดี๋ยวขอดูเวลาสักครู่นะครับ 4:30 แล้ว อ๋อขอโทษที 3:30 แต่ว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยเมาแล้ว เริ่มแยกกลุ่มกันกินแล้วเดี๋ยวผมจะ พาไปหาทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่ม เดี๋ยวผมพาไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยปกติเป็นคนยังไงครับ
อ๋อเขาก็เป็นคนรักพี่รักน้องรักพ่อรักแม่
แม่มีกี่คนครับเนี่ย
5 คนจ้ะ
5 คนเหรอครับใครบ้างครับ ใครบ้างครับ
มีหนึ่ง มีอั๋น มีเค มีเต๋ามีวิน
5 คนอ๋อผมรู้จักแค่ พี่หนึ่ง อั๋น เต๋าแล้วก็วิน น้องเคเนี่ยไม่ค่อยได้สนิทกัน ต้องขออภัย
เขาอยู่ต่างจังหวัด
ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ถ้าสี่คนนี้จะรู้จัก
เราภูมิใจอ่ะนานๆลูกจะมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ดีใจ
แต่วันนี้แม่ทำข้าวอร่อยมากเลยนะครับ
โอ้วันนี้ขอบคุณมากเลยมีวันนี้ผิดหวังนะเพราะรีบฝนมันตกกลัวฝนจะตก ทำอะไรเลยแบบ มือหักเลยยอมรับว่าวันนี้ไม่ค่อยเต็มที่ เพราะว่าทำคนเดียววิ่งไปซื้อคนเดียว แล้วก็วิ่งย้ายไปย้ายมาฝนมันจะตก เลยแย่หน่อย จะทำอะไรให้อร่อยเลยวันนี้ไม่ค่อยดีแต่
เจม
ได้
อร่อยอร่อยถ้าเกิดในระดับที่
ไม่ชวนหนูได้ปะ โอ้ยไม่ชวนหนูได้ปะ ไว้ปีหน้าจะทำให้อร่อย
ลืมสคริปต์เมาแล้ว เดี๋ยวทีนี้นะครับเราจะให้แขกในงานนะครับอวยพรให้เจ้าภาพสักนิดหนึ่งนะครับเชิญครับ ตอนนี้เรามีนะครับมี แขกในงาน2คนนะครับเป็นน้องผู้หญิง2คนนะครับตั้งใจอย่างมากเลยที่จะอวยพรในงานวันนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญนิดนึง
คนหนีทุกที
ยังอายอยู่ครับไม่ค่อยออกกล้อง
ไม่เอา
ไม่ได้ปิด ก็ยังเปิดอยู่วันนี้ ไม่รังเกียจ
เป็นไงบ้างฝรั่ง ฝรั่งเป็นไงบ้างวันนี้งานเป็นไงบ้าง
บอกว่าสุดยอดดีแต่หนวกหูหน่อย
รู้สึก ไม่หนวกหูหรอกเพราะเป็นงานเพราะเป็นงาน
รู้สึกดีรู้สึกดีรู้สึกดีมาก ได้เจอเพื่อนพี่น้องนี่ไม่เจอมานานมากเลย
มันชื่ออะไร
พี่น้อง
ไอ้น้อง
ใครจะคบก็คบนะผมไม่คบแล้วคนนึง
เขาไม่มีใครคบมันอีกแล้วเหลือคุณคนเดียว
ขอให้พี่หนึ่งแล้วไอ้เคมี ความสุขมาก
มีความสุขดี
เมื่อกี้เป็นความรู้สึก ครับเรียกว่าเกิดมาทั้งงานแล้วของผู้มาร่วมงานนะครับแต่มีคนหนึ่งโอ้เกิดจะเป็นไฮไลท์ ก่อน เจ้าภาพเลยนะครับแต่อยากให้ไปสัมภาษณ์สักนิดนึงจะรับสัมภาษณ์กันนะครับเชิญ นี่คือหนึ่งสาวที่แต่งตัวเซ็กซี่ที่สุดในงานนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันว่าเขารู้สึกยังไง เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะครับชื่ออะไรครับ
วันเกิดหลาน
วันเกิดหลาน
วันเกิดหลาน มางานวันเกิดหลานค่ะ
ใส่อย่างนี้เลยนะ
ไม่เคยใส่เลยค่ะ
อวยพร
ฮะ
อวยพร
อวยพรวันเกิดอันนี้นะครับ
อวยพรให้หลานๆนิดนึง
อวยพรอวยพร
Happy birthday to you. Happy birthday to you. ขอให้เขาร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยแค่นี้
เจ้าภาพจะ แสดงความรู้สึกในการจัดวันเกิดครั้งนี้นะครับและจุดเทียนนะครับแสดง การครบรอบวันเกิดนะครับวันนี้มีเค้กสองก้อนนะครับให้เห็นกัน มีเค้กสองก้อนนะครับผมวันนี้ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ผมจำไม่ได้เนี่ยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวจุดเทียนกัน เราสักครู่นะครับเดี๋ยวจุดเทียนเสร็จแล้วเราก็มาเจอกันต่อนะครับ เค้กแล้ว
ขอเพลงนี้เพลงนี้
มายืนนี่หมดเลย
เฮียเฮียเฮีย
นี่หมดเลย
ลูกมานี่ลูกลูก
นี่เลย
จะรีบเป่าจะรีบกิน
แน่ ดูนะครับวันนี้เจ้าภาพไม่ให้เป่าเลย แต่แขกเจ้าภาพวันนี้ต่อเต็มตัวเป่ากัน ไปหมดเลย เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับ ค่อนข้างมีความสุขนะครับวันนี้เจ้าภาพ นี่คือเจ้าภาพหลักนะครับผม จริงๆแล้ววันนี้เรามีกันสามเจ้าภาพเลย นะครับซึ่ง ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
Happy birthday
พี่น้องเดี๋ยวเรามาร่วมร้องเพลงกันนะครับผม
Happy birthday เลยนะ Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy
และเป็นไปตามที่คิดไว้จริงๆนะครับผมเจ้าภาพไม่ได้เป่าเทียนครับ แต่ว่ามีแขกรับเชิญมาเป่าเทียนกันเต็มไปหมดนะครับ นึกว่างานปีใหม่นะเนี่ย
ต้องลงแผ่นนะ
หนึ่งในเจ้าภาพรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจอ่ะคนมาเยอะ
ไม่ดีใจเรานอน
ดีใจเสียใจ
ไอ้เหี้ยนั่นมาช้าสุดไอ้กบ
คนมันมีแต่พอคบกันพอมันสั่งราชายกมา
โอ้ยไปยุ่งอะไรเขาเนี่ย อะไรเงี้ยเนี่ย เยอะด้วยตักอันเดียวพอ วันนี้เป็นงานวันเกิดของลูกรัก แม่ขออวยพรลูก ลูกหนึ่ง ลูกอันลูกเค ขอให้มีความสุข ทำงานขอให้เจริญก้าวหน้า แม่ก็ไม่มีอะไรให้ลูก มีแต่ความรักทุกสิ่งทุกอย่างแม่ให้ลูกหมด ขอให้ลูกเจริญเจริญ
มันหายไปคนมาเนี่ย
วันนี้เป็นงานวันเกิดหลานผมนะครับสามคนทั้งสามคนนะครับขอให้ลูกหลานผมมีความสุขความเจริญทุกๆคนนะครับขอให้เจริญเจริญลูกเอ้ย ได้ทุกสิ่งที่สิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆประการลูกเอ้ย
สวัสดีครับ วันนี้สุขสันต์วันเกิดน้องชาย3คนครับ ขอให้น้องทุกคนมีความสุขมีความเจริญไม่เจ็บไม่จน ยังไงก็ อย่าลืมพี่คนนี้แล้วกันหวัดดีน้องรัก
เดี๋ยว
สวัสดีครับ เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆวันนี้ผมหลัง อินนะ11วันนี้มาอวยพรให้กับ พี่หนึ่งน้องเคขอให้มีความสุขมากๆในงาน Happy Birthday แล้วก็ ขอให้มีความสุขอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ ปีไหนปีนั้นเชิญน้องมาตลอดนะน้องจะเป็นกำลังใจให้ตลอดขอบคุณครับ
วันนี้มันเกิดเพื่อนผมสองคนอ่านละหนึ่งแล้วก็ น้องคือน้องเค น้องเคก็คือน้องไอ้หนึ่งกับน้องไอ้อั๋นขอให้พวกเขามีความสุข อย่าเจ็บไข้ได้ป่วย ทั้งปีแล้วขอให้เขามีความสุขมากขอให้ รวยรวยรวยครับผมขอบคุณมากครับ
ก็ Happy Birthday ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆก็ขอให้ สมมติขึ้นไปเรื่อยๆตัวไฟมันจะเปิดเรื่อยๆพูดอะไรละอาย
ขอให้
มันเป็นรุ่น
มากแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยแล้วกันค่ะ
แล้วตูดมันสวยอย่าเผย
Happy Birthday เพื่อนสองคนวันนี้สองคนหาให้หนึ่ง ขอให้มีความสุขมากๆให้เมียมึงรักมึงมากๆก็แล้วกันโอเค
ทุกวันนี้กลัวเมียอยู่วันนี้กลัว
สุขสันต์วันเกิดนะครับ เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณมากครับในงานวันนี้ สุดยอดเพื่อนสุดยอดรักเพื่อนทุกคน
ขอให้พี่หนึ่งพี่อั๋นเครวยๆนะคะและอยากให้ถ้ารวยและอย่าลืมเพื่อนและน้องนะคะ
รวยแล้วอย่าลืมกูนะเว้ย
มีความสุขเยอะๆ ให้โอกาสนะ เป็นป้าเป็นน้า ให้หลานหลาน อันเค รวย มีความสุขมาก ปัญหา
ก็วันนี้วันเกิดนะครับคุณ อั๋นแล้วก็พี่หนึ่ง แล้วก็ เคครับคนหนึ่งก็วันนี้ขอให้มีความสุขมากนะครับคิดอะไรขอให้ได้เพราะว่าปัญหาทุกอย่าง อยากได้อะไรเยอะก็หาเองนะครับผมว่าหาให้ไม่ได้เป็นน้องครับ ขอบคุณมาก
Happy Birthday ครับพี่นานๆทีปีหนึ่งมีครั้งเดียวจะเมามากมีลูกแล้ว
ค่ะ Happy Birthday นะคะพี่หนึ่งพี่อั๋นพี่เคขอให้มีความสุขมากนะคะ
นะขอให้เพื่อนมีความสุขนะขอให้รวยๆขึ้น
ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของงานวันเกิดแล้วนะครับผม หนึ่งในเจ้าของงานวันเกิดวันนี้นะครับพี่หนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกกัน วันนี้พี่รู้สึกไงบ้างครับที่มีแขกมา
เฮ้ยคุณจะมาแล้วกล้องเนี่ย พูดเลยเพื่อนพูดเพื่อนพูดเลย
มันพูดไม่ออก
เต็มที่เลยเพื่อนรู้สึกความดีใจที่เพื่อนมา
เสียใจ
เพื่อนทุกคน
เพื่อนมาเยอะทำไมก็ไม่รู้ประมาณนี้ครับ
คุณบอกเลยว่าคุณเหนื่อยมาก
ไม่เหนื่อย
เหนื่อย
ซื้อโซดา refill สองลังเมื่อกี้ซื้อไปแล้วลังไปไหนหมด อยู่ในนั้น
เหนื่อยมากครับ แต่ภูมิใจ
กำลังสอนสัมภาษณ์หรอแล้วทำการบ้านมาแบบนึกไม่ออกทีเลย